สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาจัดกิจกรรมอีกแล้วครั้งนี้เราจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ slime แต่เราจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นเกี่ยวกับสกุชชี่
slime
ใครตอบ
อ๋อลืมบอกเหตุผลนะคะ
มา
แล้วที่เรายกเลิกกิจกรรม slime เพราะว่าคนเล่นไม่มอ
มอเราไม่จับเวลานะครั้งนี้
แล้วจะ
เราตัดกติกาก็จะมีอยู่ว่า
ครบ100 คน เอ้ยครบ50 คนคือจับ โอเค
ครบ50คนคือ
คือจับ
ดูคลิปเราอะคลิปเนี้ย50คนนะคะ เราจะ
แล้วก็คอมเมนต์50 คน
คอมเมนต์ชื่อข้างล่างชื่อตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะจับฉลาก
ชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้แล้วแต่
โอเคพอจับฉลากได้ปุ๊บ
สะดวกเลย
จะมี4คนเท่านั้นที่ได้ไปนะคะ4คนเท่านั้นนะ ID เราก็ตรงนี้เลย
แล้วก็ IG ด้วยนะคะ
IG ก็เป็นของคนนี้ไม่ได้ของเราเพราะเราไม่ได้เล่น
นี่นะคะ IG โอ้ยมองไม่เห็นหรอกนี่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 มันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยจะเป็นลูกกระต่ายนะคะ
ไม่เห็นแล้วค่ะ ก็ ขอให้ติดตามกันเยอะๆนะคะ เพื่อชูกุจี้ของคุณ รับส่งแบบ EMS นะคะ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย
หรือว่า
ถ้าใครรู้จักเพื่อนคนไหนนะคะ ฝากบอกว่าติดตามพวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย See ya.
บ๊ายบายค่ะ